คนไทยหลายล้านอาจสูญเสียหลายสิ่งไปพร้อมๆกับวิกฤตที่เกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ปล่อยให้มันจมหายคือใจ ใจที่คิด ใจที่มุ่งมั่น ใจที่เข้มแข็ง ใจที่เสียสละ ใจที่ยอมรับแต่ไม่เคยยอมแพ้ ไม่หมดพลังใจ เราจะจับมือก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกัน
คนเรามีต้นทุนชีวิตที่ต่างกัน ต้นทุนที่ว่านี้ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่รถ แต่เป็นต้นทุนทางใจ ใจที่มุ่งมั่น ทำตามฝัน ใจที่คิดในสิ่งที่ต่าง ใจที่เข้มแข็งพอที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใจที่อยากอยากเอาชนะอุปสรรค หรือใจที่ยอมรับแต่ไม่เคยยอมแพ้ ทั้งหมดคือใจที่กล้าก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเอง ความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อยู่ที่ใจจะเลือก เพราะชีวิตเป็นของเรา Life has no limit.
เพื่อวันนี้และ สี่ ปีที่คนไทยรอคอย
เราต้องชนะครับ
Life has no limit รวมพลังเชียร์นักกีฬาไทยคว้าชัยโอลิมปิก สองพันสิบสอง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
เจ็ดปีที่เราซ้อมมาทุกวัน เราก็อยากจะทำให้เต็มที่ แล้วก็เชื่อว่าเขาต้องส่งกำลังใจให้เรา ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ
รวมพลังเชียร์นักกีฬาไทย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
เฮ้ย จะรวยแล้ว
เขียน พับ ส่ง เขียนพับส่ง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 เขียนพับ ส่งเขียนพับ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 ส่ง
เอาฝาลง
นี่แค่เนี้ยจะไปสู้กับมืออาชีพเขาไหวเหรอ นี่ง่ายกว่า ในรายการลุ้นโชคใต้ฝาห้าร้อยล้านกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ง่ายกว่าเยอะเปิดฝาปุ๊บลุ้นปั๊บลุ้นมอเตอร์ไซค์ได้ลุ้นทองคำและยังได้ลุ้นดื่มฟรีวันนี้ถึงกรกฎาคมห้าสิบหก
เขียนชื่อที่อยู่ ส่งฟ้าไปชิงโชค แล้วเราจะรวยรวยรวย ลันลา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 ลัน
อันนี้ง่ายกว่ายุคนี้ใครๆเขาก็รู้ลุ้นโชคใต้ฝาห้าร้อยล้านกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ง่ายกว่าเยอะลุ้นทองคำลุ้นมอเตอร์ไซค์และยังได้ลุ้นดื่มฟรีวันนี้ถึงกรกฎาคมห้าสิบหก
ใช้ฝาเอ็มเกี่ยวไปตกปลา บ้าไปแล้ว ตอดยัง ฝาเอ็มตอดยัง
ใครก็อยากได้กันทั้งนั้นแหละเพราะฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าเป็นล้าน
ตลกปะเนี่ย
แค่ส่งมาชิงโชคกับรายการรวยแหลกแจกทุกภาคทองสามสิบล้านกับฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โชคทองปีสี่แจกโบนัสพิเศษเพิ่มอีกหกภาคภาคละล้านพี่เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรด้วยลายมือพับใส่ฝาส่งกล่องรับชิ้นส่วนหรือส่งทางไปรษณีย์วันนี้ถึงยี่สิบกันยายนห้าห้าจับรางวัลครั้งที่สี่วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมห้าห้าครั้งนี้ภาคตะวันออกรับทองเพิ่มอีกหนึ่งล้านบาท
ขอให้ลูกโชคดีด้วยนะครับ
ช่วงนี้โชคไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เป็นเหมือนกันเลยว่ะ
จะต้องทำยังไงนะ จะโชคดีเหมือนคนอื่นเขาบ้าง เฮ้ย โอ้ย ศักดิ์สิทธิ์มากอ่ะ
ฉันเปล่านะ
นี่แหละไม่ต้องรอก็ฝาเอ็มให้โชคเปิดปุ๊บลุ้นปั๊บลุ้นมอเตอร์ไซค์ลุ้นทองคำและยังได้ลุ้นดื่มฟรีในรายการลุ้นโชคใต้ฝาห้าร้อยล้านกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้ถึงกรกฎาคมห้าสิบหก
ว้าวว้าวว้าว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกโชคร้านค้ามากกว่าใครห้าสิบล้านบาทแค่เปิดลังลุ้น M ลุ้นทองพบคูปองลุ้นรับทันทีโชคชั้นที่หนึ่งรับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟรีหนึ่งขวดโชคชั้นที่สองแจกทุกเดือนสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงรวม หนึ่งพันสองร้อย รางวัลมูลค่ากว่าห้าสิบล้านบาทเพียงเขียนชื่อที่อยู่บนคูปองให้ชัดเจนส่งกล่องรับชิ้นส่วนหรือตู้ปอนหนึ่งศูนย์หนึ่งสามปนฝรามคำแหงกทมหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งแจกตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าห้าหกเฉพาะร้านค้าเท่านั้น